จำปี 2015 ได้ไหมครับ ยุคนั้นไทยเราคือเสือตัวที่ 5 ของเอเชีย เราส่งออกมันสำปะหลัง ชิ้นส่วนรถยนต์ จนเรามี surplus เกินดุลบัญชีมหาศาล เรียกได้ว่ายุคนั้นใครก็อิจฉาไทยครับ แต่ตัดภาพมาที่วันนี้ ปี 2025 ที่ผ่านมา ในขณะที่ไทยกำลังเหนื่อยกับการฟื้นตัว เศรษฐกิจโตช้า เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกลับกำลังวิ่งแซงหน้าเราไปแบบเงียบๆ ทั้งยอดส่งออกที่แซงเราไปแล้ว และการดึงดูดนักลงทุนระดับโลก คำถามคือ เวียดนามเขาทำได้ยังไง ทั้งที่เจอโควิด เจอสงครามการค้าเหมือนกัน และคำถามที่เจ็บปวดกว่านั้นคือ เวียดนามกำลังจะกลายเป็นประเทศไทยคนใหม่หรือเปล่า วันนี้ผมสรุปข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังครับ ย้อนไปดูตัวเลขกันชัดๆครับ ปี 2015 ไทยเราส่งออกมากกว่าเวียดนามถึง 94,000 ล้านดอลลาร์ ตอนนั้นเวียดนามยังขาดดุลการค้าอยู่เลยครับ ติดลบ 2,000 ล้าน แต่ผ่านไปไม่ถึง 10 ปี เกมพลิกครับ ปี 2023 เวียดนามส่งออกทะลุ 400,000 ล้านดอลลาร์ แซงหน้าไทยที่ทำได้ 345,000 ล้านไปเรียบร้อย และปี 2024 เวียดนามเกินดุลบัญชีเดินสะพัดไปถึง 28,000 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ไทยทำได้แค่ 11,000 ล้าน เกิดอะไรขึ้น ทำไมมวยรองบ่อนถึงน็อกแชมป์เก่าได้ สาเหตุแรกก็คือต้นทุนครับ ต้องยอมรับว่าไทยเราพัฒนามาไกลกว่า ทำให้ค่าแรงและค่าไฟเราแพงกว่าเวียดนาม นักลงทุนต่างชาติที่เน้นหาฐานการผลิตราคาถูก เลยย้ายหนีจากไทยไหลไปเวียดนามแทน ไทยเรากำลังติดอยู่ในกับดักรายได้ปานกลางครับ คือค่าแรงไม่ถูกพอจะแข่งกับเวียดนาม แต่เทคโนโลยีก็ยังไม่สูงพอที่จะแข่งขันกับประเทศพัฒนาแล้ว สาเหตุที่ 2 อันนี้สำคัญมากครับ คือสินค้าที่ขายครับ ปี 2015 เวียดนามขายเสื้อผ้า สิ่งทอ และเกษตรกรรมเป็นหลัก แต่ปี 2023 เขาเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปขายโทรศัพท์ ชิป และคอมพิวเตอร์ครับ รู้ไหมครับว่าปี 2023 เนี่ย เวียดนามส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มูลค่า 165,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็น 41% ของการส่งออกทั้งหมด ในขณะที่ไทยส่งออกกลุ่มนี้ได้เพียง 48,000 ล้านดอลลาร์ ห่างกับเขาเกือบ 4 เท่า เวียดนามเขาดึงดูด Samsung LG Xiaomi ให้ไปตั้งโรงงานยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จ เพราะเขาอยู่ใกล้จีนและเกาหลีใต้มากกว่า หมายความว่าเขามีทำเลทองนั่นเอง ไม่ใช่แค่เรื่องส่งออกนะครับ แม้แต่ท่องเที่ยวที่ไทยเคยเป็นเบอร์หนึ่ง ตอนนี้เวียดนามกำลังทำสถิตินักท่องเที่ยวสูงสุดใหม่ ในขณะที่ไทยยังไม่กลับไปเท่าก่อนโควิดเลย ส่วนหนึ่งเพราะนักท่องเที่ยวจีนและเกาหลีใต้แห่ไปเวียดนามกันเยอะมาก แล้วเรื่องสุดท้ายที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือความเสถียรทางการเมืองครับ ไทยเราเปลี่ยนนายกบ่อย นักลงทุนเขาไม่ชอบความไม่แน่นอนครับ ในขณะที่เวียดนามการเมืองนิ่งกว่า นโยบายต่อเนื่องกว่า ทำให้นักลงทุนกล้าเทเงินลงไป บทสรุปคือ เวียดนามกำลังเดินตามรอยความสำเร็จที่ไทยเคยทำได้ในอดีต แต่เขาทำได้โฟกัสกว่า โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างอิเล็กทรอนิกส์ คำถามสำคัญสำหรับคนไทยก็คือ เราจะไปทางไหนกันต่อ เพราะถ้าเรายังย่ำอยู่ที่เดิม เวียดนามเขาก็อาจจะไปไกลกว่าเราในเร็วๆนี้แล้วครับ คุณผู้ชมคิดว่าไทยควรปรับตัวยังไงให้สู้กับเวียดนามได้ทางด้านเศรษฐกิจ คอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันด้านล่างครับ ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เศรษฐกิจเพื่อนบ้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ